กระโดดดีมากกระโดดโอ้
หนูจะเล่นด้วย นี่คืออะไรอ่ะ ว้าวนาฬิกานี่หนูจะเอาไปให้เพื่อนดู ข้อนั้น
ดีมากดี
หนูเจอนาฬิกาอยู่บนพื้นน่ะ
ว้าวดูดีจังหนูได้มาจากที่ไหนหรอ นี่ไง โบรัม
โบรัมไปไหนอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โบรัมคุณอยู่ที่ไหนอ่ะ
โบรัมไปไหนน่ะ
หนูต้องกลับไป
โบรัมอยู่ไหนน่ะโบรัม
สุดยอดตามฉันมาเถอะเพื่อนๆ
ตกลงเราจะตามคุณไปไปเถอะ
ตกลง
ตามฉันมา จับมือฉันสิ
เรากลับถึงบ้านแล้ว เราไปที่อื่นกันเถอะ
ตกลง
ไปเถอะ
1 2 3
ว้าว
ว้าว
เราอยู่ที่คิดคาเฟ่มาเล่นกัน
มาเล่นกัน
ฉันเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วอ่ะ
หนูจะขี่มันถอยหลัง
ว้าวถอยหลังเหรอ
โบรัมคุณรู้ไหมว่าเราสามารถทำอะไรสนุกกว่านี้ได้บ้างอะ
สนุกกว่าเหรออ่าฮะตามฉันมาเลย
ตกลงไปกันเถอะ
เชื่อฉันสิ ตามฉันมา
ตกลงเราจะตามคุณไป มาซื้อของสนุกๆแล้วไปเล่นกัน ดูน่าสนุกจัง
เรามาเล่นอันนี้ด้วยกันนะ 1 2 3
เราไปที่ตลาดมันแล้ว มันจะสนุกแน่นอน
โบรัมอยู่นี่แล้ว
โดจิ
สีส้ม ลูกบอลสีเขียว
ว้าว สีเหลือง ลูกบอลสีเหลือง ฉันจะเป็นคนแรก ทำไมฉันตีลูกบอลไม่ได้อะ
สีน้ำเงิน ลูกบอลสีแดง
1 2 3
ฉันจะใช้ลูกบอลนี้
Oh my God.
จะเป็นเพราะลูกบอลหนักไปหน่อยอะ